คุณสองคนมีการนิ่งเงียบต่อกันมานานแล้ว คุณสองคนมีความเฉยเมยต่อกันมานานมากๆแล้ว วันนี้เรามาดูใจเขาสิ เรามาทำพลังงานไพ่ว่า ใจของเขาคิดอะไรอยู่กับคุณ ใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณ เวลานี้จากการที่นิ่งเงียบกันมานานมาก นานแสนนาน เรามาดูใจเขาว่าเขาคิดอะไรกับคุณ เขาคิดอย่างไรคุณเวลานี้คนคนนี้ของคุณ นิ่งเงียบกันมานานมากแล้วคุณสองคน เรามาถามพลังงานกันนะว่าในใจของเขาคิดอย่างไรกับคุณเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ เขายังรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างเวลานี้ เรามาถามพลังงานกันนะ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอม 5 ใบนะ จากการที่คุณสองคนนิ่งเงียบกันมานานมากๆแล้ว ในใจเขา คิดอะไรอยู่เวลานี้ เป็นคลิปโดยรวมนะ หนึ่งถ้วย Eight of Cups ท้าวธาตุน้ำ เวลานี้เขามีความอึดอัดมากๆคนคนนี้ จากการที่นิ่งเงียบต่อกัน จากการที่อยู่ห่างกัน จากการที่นิ่งเฉยกันมานานแสนนาน เวลานี้เขามีความอึดอัดมากๆคนคนนี้ เขาอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่าง ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล The World คนที่นิ่งเงียบต่อกันนานแสนนาน เขามีความอึดอัด เขามีความคิดมาก เขามีความเครียดทุกสิ่งอย่าง เขาเคยคิด เขาเคยฝัน ที่ผ่านมาคุณสองคนเหมือนเคยมีครอบครัวที่ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากมาย อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาที่ผ่านมา เขายังคิดถึงอดีต ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เวลานี้คนคนนี้ของคุณที่มีความนิ่งเงียบต่อกัน เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาคนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู จากการที่มีความนิ่งเงียบต่อกัน เวลานี้เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุไฟ Queen of Swords คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงแกร่งคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณเก่งมากๆชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้ของคุณเขาอยากมาจริงจังจริงใจเขาอยากจะมาดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคนคนนี้ เขาอยากกลับมาหาคุณอยากมาดูแลคุณนะอยากมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาอยู่แบบสันโดษอยู่แบบนิ่ง <coughs> อยู่กับตัวเอง แต่ณเวลานี้เขาอยากติดต่อหาคุณนะคนคนนี้คนที่มีความนิ่งเงียบต่อกัน ในใจลึกๆที่นานแสนนานเขาอยากติดต่อหาคุณนะ ในความนิ่งเงียบของเขาในใจเขาอยากติดต่อหาคุณอย่างมากมายคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาอยากจะมาหาคุณนะคนคนนี้เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณมาพูดคุยกับคุณทุกสิ่งอย่างจะได้ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่งในใจของเขามีคุณอยู่ในใจเสมอเขาไม่เคยลืมคุณนะเขาอยากติดต่อหาคุณอย่างมากๆคนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟมาสองใบเขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้อยากจะไปอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ ในความนิ่งเงียบของเขาในความเฉยชาของเขาที่นานแสนนานในใจของเขาเขาอยากกลับไปหาคุณนะอยากพูดคุยกับคุณนะคนคนนี้